สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
Zeekr เป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าของจีน ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์รถไฟฟ้า 100%แบบ premium car ที่ถูกก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 2021 ภายใต้การบริหารงานของ Geely Holding Group โดยถือครองแบรนด์มากมายหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น Geely Volvo Lotus และ Lynk & Co และสามารถทำยอดส่งออกรถยนต์ไฟฟ้าได้มากกว่า 240,000 คันทั่วโลก ภายในระยะเวลาเพียง 2 ปีกว่า ซึ่งล่าสุดได้เปิดตัวพร้อมราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้ว รวมถึงตัวรถของ Zeekr X จะมีขนาดมิติตัวถังที่ใหญ่กว่า Volvo EX30 ที่มีขายแล้วในไทยบ้านเรา ซึ่งตัวถังภายนอกของ Zeekr X จะมีขนาดความยาว 4,432 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,836 มิลลิเมตร ความสูง 1,566 มิลลิเมตร ความยาวฐานล้อ 2,750 มิลลิเมตร และระยะต่ำสุดถึงพื้น 165 มิลลิเมตร และมีที่เก็บสัมภาระด้านท้ายขนาด 362 ลิตร สำหรับสเปคของ Zeekr X ที่วางจำหน่ายในประเทศไทย จะมี 2 รุ่นย่อยให้เลือก ได้แก่รุ่นมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง ให้กำลังสูงสุด 272 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 343 นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 67 กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับขี่ไกลสุด 540 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน NEDC และรุ่นติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ขับเคลื่อน 4 ล้อ จะให้กำลังสูงสุด 428 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 543 นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลา 3.8 วินาที พร้อมแบตเตอรี่ความจุ 67 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางขับขี่สูงสุด 470 กิโลเมตร พร้อมระบบสลับโหมดขับเคลื่อนอัจฉริยะ Lightning Switch System ที่สามารถเปลี่ยนระหว่างขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อได้ในเวลาเพียงเสี้ยววินาที และหากดูในด้านงานดีไซน์ก็ยังคงเหมือนเดิมที่เน้นความสปอร์ตแต่ล้ำสมัย โดยตัวรถจะมีความโค้งมนฝากระโปรงหน้าที่ลาดเทกระจังหน้าแบบปิดทึบกันชนหน้าดีไซน์ ให้มีช่องรับลมขนาดใหญ่ ขณะที่ชุดไฟหน้าจะเป็นเส้น LED ที่ต่อเชื่อมกัน 3 เส้น ขณะที่ด้านท้ายจะมาพร้อมชุดไฟท้ายแบบเส้น LED วางพาดยาวเต็มพื้นที่ด้านท้าย โดยมีชื่อ Zeekr แบบเรืองแสงกั้นไว้ตรงกลาง พร้อมเสริมความสปอร์ตให้กับตัวรถด้วยสปอยเลอร์หลังคาสีดำ ส่วนภายในห้องโดยสารจะติดตั้งหลังคากระจกพาโนรามาขนาด 1.21 ตารางเมตร พร้อมตกแต่งด้วยสี rose gold บริเวณสวิตช์หน้าต่าง ปุ่มเปิดประตู และมีแผงหน้าปัด LCD ขนาด 8.8 นิ้ว ที่วางแบบลอยตัวอยู่ด้านหลังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมหน้าจอกลางขนาด 14.6 นิ้ว ที่ทำงานด้วยชิปที่รองรับการประมวลผลได้อย่างรวดเร็ว ส่วนเบาะที่นั่งจะถูกหุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่ไมโครไฟเบอร์ โดยมาพร้อมกับระบบระบายอากาศ และระบบทำความร้อน 3 ระดับ ปรับด้วยไฟฟ้า 22 ทิศทาง และมุมเอน 28 องศา ส่วนคอนโซลกลางจะออกแบบ ให้มีเพียงแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย และเมื่อเปิดที่เท้าแขนบริเวณคอนโซลกลางขึ้น ก็จะเป็นช่องแช่เย็นขนาด 5.7 ลิตรที่สามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง 4 ขวด ซึ่ง Zeekr X นั้นจะถูกติดตั้งระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง Zeekr Advanced Driving Assistance System Zeekr AD ที่ทำงานผ่านกล้องความละเอียดสูง 5 ตัว เรดาร์ความยาวคลื่น 5 มิลลิเมตร และเรดาร์อัลตราโซนิก 12 ตัว รวมถึงติดตั้งระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ ระบบรักษาตำแหน่งในเลน ระบบแจ้งเตือนวัตถุในจุดบอด ระบบแสดงภาพรอบตัวรถเป็นต้น ขณะที่ในด้านการชาร์จไฟฟ้าก็จะมีหัวชาร์จ 2 แบบให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นแบบ Type 2 และ CCS Combo โดยการชาร์จด้วยกระแสสลับ AC จะรองรับสูงสุด 11 กิโลวัตต์ ส่วนการชาร์จด้วยกระแสตรง DC Fast Charge จะรองรับสูงสุด 150 กิโลวัตต์ โดยชาร์จจาก 10-80% จะใช้เวลาประมาณ 26 นาที สำหรับ Zeekr X รถไฟฟ้า 100%ระดับ Premium Subcompact SUV ที่ทางบริษัท Zeekr Thailand ได้เปิดตัวเป็นรุ่นแรกในประเทศไทยนั้น ได้เคาะราคาจำหน่ายในรุ่น Standard ขับเคลื่อนล้อหลัง 272 แรงม้า วิ่งไกลสุด 540 กิโลเมตร ไว้ที่ 1,199,000 บาท และรุ่น Performance ขับเคลื่อน 4 ล้อ 428 แรงม้า วิ่งไกลสุด 470 กิโลเมตร มีราคาอยู่ที่ 1,349,000 บาท สำหรับสีตัวถังภายนอก Zeekr X จะมีให้เลือกทั้งหมด 5 สี ได้แก่สีขาว สีครีม สีเทาเข้ม สีเขียว และสีเทาอ่อน โดย Zeekr Thailand จะนำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย โดยตรงจากบริษัทแม่ที่ประเทศจีน โดยจะมี 14 โชว์รูมหรือศูนย์บริการ เริ่มต้นที่กรุงเทพ เชียงใหม่ หาดใหญ่ ขอนแก่น พัทยา ภูเก็ต ก่อนจะขยายให้ครอบคลุมทั่วประเทศไทย สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใคร กับ Auto Car News ขอบคุณครับ